ฮาลี่ฮาโลทักทายสวัสดีทุกคนนะคะ ทั้งคนที่ตั้งใจมาดูแล้วก็คนที่หลงเข้ามาอีกแล้วค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับคำอวยพรทุกท่านนะคะ ที่ให้สาวญ้อกับอ้ายบ่าวเดินทางโดยสวัสดิภาพเนาะ อันนี้ก็เป็นเช้าของอีกหนึ่งวันนะคะ เราก็ตะลอนหากินกันเนาะจ้ะ อย่างแรกที่สาวญ้ออยากกินก็คือลูกชิ้นนั่นเองนะคะ ลูกชิ้นบ้านเรากับน้ำจิ้มมะขามเนาะ โอ้ย แซ่บปานหยัง แล้วตรงข้ามก็มีร้านน้ำพอดีเนาะค่ะ สาวญ้อก็สั่งอันชาเขียวเนาะ อ้ายบ่าวเพิ่นก็สั่งชานมเย็น เฮาสองคนชอบกินแบบหวานน้อยนะคะ พอได้กินร้านนี้ทำถูกใจมากๆค่ะ อร่อยมากๆเนาะ อ้ายบ่าวก็ยังอร่อยเลยเนาะ เพิ่นชมแม่ค้าเลยเนาะจ้ะ มาฮอดเมืองไทยทั้งทีเนาะ ก็ขอเสี่ยงโชคหน่อยเด้อค่ะ จักสองใบเนาะ เผื่อฟลุกได้เป็นเศรษฐีเหมือนเขาบ้างพุ้นเด้ <laughs> ย่างมาอีกประมาณ 200 เมตรนะคะ เห็นร้านก๋วยเตี๋ยวน่ากินมากเลยเนาะ เฮาก็เลยจัดอีกนะคะ ก็คือเรายังไม่อิ่มเนาะค่ะ ลูกชิ้นเป็นแค่ออเดิร์ฟเนาะ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวนี่ก็เป็นอาหารมื้อหลักของมื้อเที่ยงเนาะค่ะ นี่ก๋วยเตี๋ยวบ้านเราจะต้องมีโหระพากับถั่วงอกให้เนาะค่ะ เสียดายเพิ่นบ่มีพริกจี้เนาะ ถ้ามีก็คือแบบโอ้โห ฟินเวอร์ แล้วเส้นก๋วยเตี๋ยวสาวญ้อมักๆค่ะ เป็นเส้นใสนิ่มดีนะคะ ส่วนของอ้ายบ่าวจะเป็นเส้นหมี่เหลืองเนาะ เพิ่นมักกิน ส่วนอ้ายบ่าวเพิ่นก็มักคือกันนะคะ ใบโหระพากับถั่วงอกเนาะ ใส่ลงไปในก๋วยเตี๋ยวมันเข้ากัน น้ำก๋วยเตี๋ยวของเขาก็คือบ่ต้องปรุงเลยนะคะ นัวมากเนาะ ใส่เพิ่มแค่พริกกับน้ำส้มไป เฮาสองคนเป็นสายเส้นและก็สายเนื้อเนาะ ก็เลยถูกใจสิ่งนี้หลาย ดูหลักฐานค่ะ แซ่บบ่แซ่บเนาะ ก็คือแบบเกลี้ยงเลย เหลือแต่น้ำนิดหน่อย จากนั้นเฮาก็จะพากันไปนวดนะคะ ก็คือแบบเวลานั่งเครื่องเนาะตั้งนานหั้นนะ ก็เลยปวดตัวไปหมดเลยนะคะ ก็พากันมานวดคนละชั่วโมงครึ่ง ใจจริงเฮาก็อยากนวดนานกว่านี้อยู่เนาะ แต่เฮามีนัดกับลุงกับป้าของสาวญ้อหั้นนะ นัดกินข้าวเย็นกันนะคะ แถวที่สาวญ้อพักนี่แหละ ลุงกับป้าแล้วก็น้องชายเพิ่นสิมาหา ก็นัดกันไว้ตอนทุ่มหนึ่งเนาะ เพื่อที่สิไปกินข้าวนำกัน สาวญ้อก็เลือกร้านนี้เนาะ เพราะอยากกินนานแล้วตั้งแต่อยู่เยอรมนีนะคะ ก็คือแบบเห็นคนกินก็อยากกินตามเขา และนี่ก็คือโฉมหน้าของลุงกับป้าแล้วก็น้องชายของสาวญ้อเนาะค่ะเนาะ เป็นผู้มีพระคุณของสาวญ้อ เรียกได้ว่าทั้งครอบครัวเลยก็ว่าได้เนาะจ้ะเนาะ ก็ถือว่าแซ่บเลยได้ทุกคน สาวญ้อมักน้ำจิ้มเพิ่นเนาะ น้ำจิ้มเพิ่นก็แซ่บอีหลี เนื่องจากว่ามันมีเวลาจำกัดนะคะ ก็เลยพากันฟ้าวกินเลย บ่มีเวลาคุยเนาะ พอกินอิ่มแล้วก็เลยไปหาร้านอีกหนึ่งร้านเพื่อจะได้นั่งคุยนั่งชิลกันเนาะค่ะ และเสื้ออ้ายบ่าวเยอรมันที่กำลังใส่นี่ก็คือป้าให้เป็นของขวัญนะคะ ให้เอาไปใส่ที่เยอรมนีเนาะ นี่ลูกพี่ลูกน้องสาวญ้อกับอ้ายบ่าวเยอรมัน เหมือนสนิทกันมาแต่ชาติปางก่อนนะคะ มีการแลก WhatsApp กันด้วย ฝรั่งกับยุงนี่บ่ถืกกันอีหลีเนาะค่ะ สาวญ้อก็ใส่ขาสั้นคืออ้ายบ่าวเยอรมัน แต่ก็บ่มียุงมาเนาะ อ้ายบ่าวนี่ก็คือมียุงมากัดแบบมาตอมตลอดเลย <laughs> น้องพนักงานเสิร์ฟเพิ่นก็เลยเอายากันยุงมาให้ฉีดเนาะ สาวญ้อบอกว่าสิมานั่งชิลบ่แม่นบ่ แล้วนี้อีหยังคือมายืนโยกก่อนหมู่แท้ เอ้า ก็นักร้องเพิ่นร้องเพลงถูกใจเด้ซะ ก็อดบ่ได้ที่สิไปแจกทิปหน้าเวทีนะคะ แล้วก็ชนแก้วนิดๆหน่อยๆกับน้องเขาเนาะ หน้าที่นั้นสิเฮ็ดอีหยังก็บ่ได้อาย แต่บ่ได้รู้สึกอายนะ เพราะว่าได้กินน้ำเปลี่ยนนิสัยเข้าไปแล้วเนาะ <laughs> เรามันนิสัยมักม่วนนะคะ มักโยกมักส่ายค่ะ บ่แม่นหยังดอกค่ะ เพิ่นบ่ฮู้จักเฮาเนาะ เพิ่นเห็นเฮาเทื่อเดียว <laughs> คนอื่นเขาก็นั่งเบิ่งสาวญ้อเต้นนะคะ สาวญ้อก็เต้นผู้เดียว โยกซ้ายโยกขวา อ้ายบ่าวลาวก็ได้แต่ยกมือนี่ล่ะ <laughs> จากนั้นน้องชายอีกคนก็ตามมาเนาะ เป็นลูกของลุงกับป้าคือกันนี่แหละค่ะ เต้นม่วนอยู่ผู้เดียวค่ะ อ้ายบ่าวก็ได้แต่ยกไม้ยกมือให้สาวญ้อนี่ล่ะ <laughs> สงสัยก็อยากเต้นนำอยู่หั่นล่ะ แต่ยังบ่แม่นเพลงที่มักเนาะค่ะ <laughs> ได้สามีเป็นอ้ายบ่าวนี่ก็ดีอยู่ บ่ต้องดูแลหยังหลายเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็อัธยาศัยดี เข้ากับคนอื่นได้ง่าย ก็พากันอยู่จนร้านสิปิดนะคะ ประมาณตี 2 นี่ล่ะ บัดทีนี้น้ำเก๊กฮวยก็ยังบ่หมด ป้าก็เลยต้องฟ้าวเสิร์ฟให้ทุกคนซอยกันกินให้มันหมดเนาะค่ะ <laughs> คนอื่นๆเขาเริ่มนั่งท่าแล้วเนาะ เขาเบื่อแล้วนะคะ เหลือแต่สาวญ้อนี่แหละยังเต้นผู้เดียวยกไปยกมาอยู่ <laughs> มื้ออื่นสาวญ้อกับอ้ายบ่าวก็จะเดินทางกลับสกลแล้ว มื้อนี้ก็มีความสุขหลายๆ ต้องขอบคุณลุงกับป้าแล้วก็น้องชายมากๆเลยนะ